อาหารการกินเป็นยังไงคะพกข้าวไปเองไหม
พกเองครับ
เออพก
พกเอง แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เป๊ะมากทุกคิวนะครับ
ค่ะ
เองก็เอามาเกือบทุก
เอามาสำรองไว้ไงเอามาสำรอง
เขาจะมี เหมือนเป็น
ใช
ถัง่แช่มาแบบส่วนตัวอะไรแบบใหญ่อย่างเงี้ย
นี่
ลากมาเลย
ลากมาทุกวัน
อ๋อลาก
ลากมาเลย
มาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ลากมาเลย
item คือเต็มอ่ะ
นี่
ไหนไหนไหน
นี่ไงพักมา
นี่
ขอดู
เลย
นี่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 
หน่อย
วันนี้เขาบอกให้เตรียมมาด้วยครับวันนี้
มาแล้วมาแล้ว
นี่
ถังนี้เลยครับถังนี้เลย
อันนี้แหละ
มีอกไก่ปั่นบ้างครับบางครั้ง มีกล้วยครับ
อืม
อันนี้ก็อกไก่ครับแต่ไม่ได้ปั่นอันนี้เป็นชิ้นๆ
อืมอกไก่นี้เราคลุกมายังไงอะคะเป็นแบบ
เฮ้ย เอ็งหิวอ่ะ ปกติจะคลุกเองครับ
จะทำยังไงคะจะต้มนึ่งหรือว่าจะยังไง
ก็แค่ต้มครับไม่ได้แบบ
อืม
ปรุงอะไรมากเกลือพริกไทยครับ
อืม
ไข่ต้มครับ
พี่เอลบอกว่าให้ช่วยแกะ
มีถั่ว snack
มีถั่วด้วยครับ
อ่า
snack แบบ
โอ้โห
แล้วก็แน่นอนครับผัก
ค่ะ
เพื่อบางทีแบบ
พวกนี้เตรียมมาเองเหรอคะ
ผู้จัดการเตรียมให้ครับ
ก็นั่นแหละที่จะถามต่อนะใครเตรียมให้คะ
อืม อืม
ผู้จัดการครับ
แหมรีบบอก
<laughs>
แล้วก็มีแบบนมอะไรเงี้ย
ไก่ปาน
ทั้งหมดนี่คือสำหรับทานหนึ่งวัน
รวมๆครับแล้วแต่วันไหนขาดอะไรก็ หยิบอันนั้นมาเติมครับ
อืม ทานโปรตีนวันละกี่กรัมอะคะ
ประมาณ150กรัมครับ
เบื่อบ้างไหมคะ
ชินแล้วครับเราไม่ได้ทรมานในการจะกินอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ cheat day จะกินอะไรคะอยากกินอะไร
ปิ้งย่างชาบู
อ๋อก็ไม่แย่นะก็ยังไม่ได้ชาบูปิ้งย่างก็ยังไม่ได้แย่
ก็โอเคครับ แต่บางทีก็มีขนมหวานเหมือนกันครับแบบแพนเค้กอยากกินแบบช็อกโกแลตอะไรก็มีแบบ
เออ ครับอืม
นอกจากฟิตเนสแล้วเห็นบอกว่าชอบไปวิ่งมาราธอนด้วย
เป็นแบบระยะ half อยู่ครับ21 โลครับ
อ๋อแต่ก็เตรียมแล้ว
กำลัง
อืม
ทำให้ดีก่อนทำ21ให้ดีก่อนเดี๋ยวค่อยไป
อืม
มาราธอน
นี่เล่นอาทิตย์ละกี่วันคะ
4-6 วันครับ
โหก็เกือบทุกวัน
แล้วแต่เกือบทุกวันครับถ้า
ใช่
อืม
ช่วงไหนว่างก็6แล้วก็พักวันหนึ่งให้ร่างกายฟื้นตัว
อืม อืม
พี่เพื่อนเขา train บ้างไหมคะ
จริงๆช่วงที่อยู่ในกองด้วยกันอ่ะเขาก็จะแบบว่าอยากกิน ขนมนะแล้วก็แบบว่าพยายามชวนเรากินอะไรที่มันแบบ
มีประโยชน์
มีประโยชน์
อ๋อแล้ว
ใช่
อืม
สำเร็จไหม
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันครับแล้วแต่วันวันไหนแบบอากาศร้อนๆแบบมีทำงานหลายๆหลายฉากในวันหนึ่งก็อาจจะแบบ
<laughs> แล้วแต่อารมณ์
มีกินเยอะบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ เวลามันเหนื่อยมันก็แบบกินบ้างใช่ไหม
หึ
ใช่ไหม
จะหาเพื่อนหาเพื่อนหา
อ๋อใช่ <laughs> ใช่ก็ได้
หาเพื่อนหาเพื่อน
ใช่ก็ได้ใช่ใช่ใช่
ในฐานะที่แม่เป็นติ่งกงยู
บ้า
อ่ะในฐานะที่
บ้า
แม่ลองวิเคราะห์ว่าหุ่นน้องเขาได้ตามเล็บหรือยังที่พ่วงกับต้องการ
ก็ยังไม่เห็นนะคะ
ไม่
ต้องถามนางเอกดีกว่านางเอกเขาเห็นแล้ว
เออตรงไหมคะตรงเล็บไหมคะตรงเล็บไหม
ของเขาก็ดีค่ะหมายถึงว่า
เว้ยเขาก็ดี